ใครจะรู้ว่าการเข้าถึงในสิทธิรักษาของพระภิกษุสงฆ์จะเป็นไปได้เหมือนสิทธิคนธรรมดา อย่างวันนี้ สปสช.ได้ลงพื้นที่เยี่ยมพระจิตรกร พระลูกวัดเทพนิมิตโคสิตาราม อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ พระผู้อาพาธด้วยโรคไต ต้องฟอกไตเป็นจำนวนถึง 4 ครั้งต่อวัน พระจิตรกรป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรัง เมื่อประมาณ 3 ปีที่ผ่านมา จึงได้ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล สวรรค์ประชารักษ์ และพบว่าเป็นโรคไตวายเรื้อรัง ต้องได้รับการฟอกไตทันที หรือล้างไตทางหน้าท้อง ซึ่งท่านเลือกใช้วิธีล้างไตทางหน้าท้องด้วยตนเองมาประมาณ 2 ปี
กราบนมัสการนะเจ้าคะ
จ้า
ปกติท่านเคยใช้เครื่องฟอกไตอย่างนี้ไหมเจ้าคะ
เอาไม่เคยอยู่
เหรอเจ้าคะ เมื่อก่อนไปที่โรงพยาบาลตลอดเหรอเจ้าคะ
อาทิตย์หนึ่งไป2 รอบ
แล้วอันไหนดีกว่ากันเจ้าคะระหว่างมาถึงนี่กับไปที่โรงพยาบาลท่านเจ้าขา
อันนี้ดีกว่าอยู่ช่วยลดการติดเชื้อเวลาในการใช้ชีวิตก็มากขึ้น
ต้องใช้เวลาเยอะไหมเจ้าคะในการทำ
9 ถึง 10 ชั่วโมงต่อเสร็จเราก็นอนไปเลยก็ได้เครื่องเขาก็ทำอัตโนมัติของเขา
โอ้ วันนี้อยากบอกอะไรกับสปสช.บ้างคะ
ขอบคุณโครงการดีๆแล้วก็สิทธิในบัตรทอง30 บาท
ค่ะ
ให้ผู้ป่วยทั้งพระสามเณรแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาหลายๆคนที่ได้ใช้ในสิ่งนี้
เจ้าค่ะ
อย่างไรก็ตามทางโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ได้นำเครื่อง APD มาให้ใช้ ขณะนี้ใช้มาเกือบ 1 ปีแล้ว ได้รับการดูแลและให้คำปรึกษาจากทีมศูนย์แพทย์และทีมโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เป็นอย่างดี การล้างไตทางหน้าท้อง สะดวกไม่ต้องเดินทาง และการใช้เครื่อง APD ทำให้การใช้ชีวิตสะดวกมากขึ้น
การพัฒนาโดยเอาเครื่องล้างไตอัตโนมัติทางช่องท้องมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในแผนที่สปสช.โดยท่านเลขาเนี่ยตั้งใจที่จะขยายอยู่แล้วจริงๆเนี่ยภาพรวมทั่วประเทศนี่1,000 กว่าเครื่องนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแบ่งไปตามเขตต่างๆนะครับคราวนี้พอทำแล้วก็ต้องมีการประเมินว่า
อืม ค่ะ
ผู้ป่วยพึงพอใจไหมคุณภาพชีวิตดีขึ้นไหมถ้าผลออกมาในทางที่ดีเนี่ยในระยะต่อไปก็จะมีการขยายจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามสปสช.ยืนยันนะครับว่าจะดูแลผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายให้เต็มที่
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็โดยเฉพาะการล้างไตทางช่องท้องแล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆมีเครื่องล้างไตอัตโนมัติมาเพื่อทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
จะเห็นได้ว่าโรคไตวายเรื้อรังเป็นโรคที่คุกคามสุขภาพประชากร และจะมีผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเพิ่มมากขึ้นทุกปี โดยในปี 2565 นี้ สปสช.ได้จัดสรรงบประมาณกว่า 9,700 ล้านบาท เพื่อดูแลผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายอย่างครอบคลุมและทั่วถึง อย่างไรก็ตาม สปสช.ทั้ง 13 เขต มีเครื่องล้างไตอัตโนมัติกว่า 1,000 เครื่อง กระจายอยู่ทั่วประเทศ ความสุขที่คุณเลือกได้ มาแฮชแท็กความสุข บาย จุ๋มลุยเองกันนะคะ